สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็เป็นหุ้นรายวันของพรุ่งนี้นะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนจากช่องยูมารุมฮักนะอยู่ก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟัง ดูกำลังของตัวเองเป็นหลัก ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่แอดคำนวณเข้า ขอให้สูตรแอดเข้า ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสูตรวันนี้ของแอดที่ให้ไปเป็นยังไงบ้างสำหรับรัฐบาลแอดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะ สูตรหลุดทั้งสองสูตรเลยเนาะเรามาดูกันเลยค่ะว่าสูตรรัฐบาลสูตรหุ้นรายวันของแอดวันนี้เป็นไงบ้างเนาะวันนี้วันที่1ใช่ไหมคะวันที่1เนาะเราจะมาดูผลหุ้นรายวันให้เด่น2 4นะคะ2ก็จะเข้านี้เช้าเกาหลีเจาะ29แล้วก็นอยกาชาดส่วน4ก็เข้าเกาหลีแล้วก็นอยปกตินอยวีนะคะลาวสตาร์ก็ดีใจกับทุกท่านนะคะเจาะแตก07แล้วก็ในสูตรมี73นะคะถ้าใครไปวินก็จะได้ทั้ง73นะคะแล้วก็07นี่ก็เด้งไปนะคะเพราะเข้าตัวเด่นเนาะส่วนมาเลหลุดนะคะแอดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะของแอดมันเป็น4นะคะแต่เขาผลเขาออกเป็น3เนาะก็ต้องขอโทษนะคะอุ้ยเสียดายมากไม่เป็น4ให้เนาะอ่ะหลุดก็คือหลุดนะคะทุกคนส่วนลาวพัฒนาก็เข้าตัวเด่นเจาะ60นะคะแล้วก็เข้าตัวเด่น9อันนี้ก็ดีใจกับทุกท่านนะคะแอดให้9460เข้ามา9506เนาะแต่ก็ถือว่าสูตรเข้านะคะเพราะเข้าตัวเด่น9แล้วก็เจาะแตกตัวเด่น60ด้วยฮานอยเฉพาะกิจนะคะก็เข้าตัวเด่น7เจาะ79นะคะอันนี้ก็ดีใจด้วยส่วนพิเศษหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะฮานอยปกติแตก3ตัวนะคะเข้าตัวรอง4แล้วก็แตก3ตัว368นะคะส่วนฮานอย VIP เข้าตัวเด่น6แล้วก็เจาะแตก3ตัว460นะคะในสูตรมี9460นะคะแต่ว่ามาเลิฟเจจับ4ตัวให้ไม่ได้เนาะใครไปวินถึงจะได้4ตัวนะคะแล้วก็64ใครไปวินก็จะได้2ตัว64ด้วยแต่แตก3ตัว2หุ้นติดกันก็คือนอยปกติแล้วก็นอย VIP ก็ดีใจด้วยนะคะลาวพัฒนาวันนี้สูตรเราถือว่าเข้าดีนะคะหลุดรัฐบาลเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะแล้วก็ฮานอยกาชาดหลุดนะคะส่วนฮานอยสามัคคีเข้าตัวรอง9 9นี้เด้งในสูตรมี91นะคะ ฮานอยพัฒนาเข้าตัวเจาะ 35 ตัวเด่นหลุดนะคะ มาดูของพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ให้หุ้นทั้งวันเด่น 75 นะคะ จับคู่ให้ 70 74 75 50 54 58 870 475 แล้วก็ 758 นะคะ ต่อกันที่ลาวสตาร์ค่ะ ลาวสตาร์พรุ่งนี้ให้เด่น 74 จับคู่ 74 72 42 30 39 09 274 370 เอ้ย 372 ค่ะ ไปเห็นศูนย์ข้างหน้าเลข 4 ไปอ่าน 370 เฉยเลย เอาใหม่นะคะ 274 372 042 930 739 409 0274 7930 3042 เด่น 74 นะคะ สมองมันไปเร็ว พอตามันไปแล้ว มันก็ปากมันก็พูดไปตามที่เห็นนะคะทุกคน ฮานอยเฉพาะกิจให้เด่น 09 จับคู่ 09 06 96 83 85 35 609 806 396 583 085 935 8609 0583 5396 เด่น 09 นะคะ มาต่อกันที่ฮานอยพิเศษนะคะ เด่น 42 41 21 36 38 68 142 341 621 836 438 268 8142 4836 3621 เด่น 42 ค่ะ ฮานอยปกติเด่น 36 34 64 70 72 02 436 734 064 270 372 602 0436 3270 7064 เด่น 36 ค่ะ ต่อกันที่ฮานอย VIP ค่ะ เด่น 74 73 43 89 82 92 374 873 943 289 782 492 9374 7289 8943 เด่น 74 ค่ะ ฮานอยกาชาดนะคะ เด่น 01 06 16 72 79 29 601 706 26 216 972 079 129 7601 0972 9216 เด่น 01 ฮานอยสามัคคีเด่น 97 98 97 98 โอ้ย สมองนี่คิดไปไสเนาะนี่เนาะ 95 98 58 ค่ะ 61 63 13 895 698 158 361 963 513 18 95 93 61 31 58 เด่น 95 ค่ะ ฮานอยพัฒนาค่ะ เด่น 02 05 25 83 86 36 502 805 325 683 086 236 3502 0683 8325 เด่น 02 ครบแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่แอดคำนวณเข้านะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ คลิปนี้สวัสดีค่ะ